สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Shovy Fish Stick นะครับก็เป็นปลาแท่งอบกรอบนะครับข้างบนเขียนว่า Premium Product ด้วยแต่สาเหตุที่ซื้อมาเพราะไม่ใช่คำว่า Premium Product นะครับเพราะว่ากับคำนี้นะครับ Product of Thailand นะครับพอดีเฮ้ยนะครับเป็นคนชาตินิยมนะครับเห็นว่าเฮ้ยอะไรที่เป็นของไทยนะครับก็ปะมาช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับอันนี้เขียนว่าเป็นรสคลาสสิกนะครับในนี้เขาเขียนว่าเป็นนะครับเนื้อปลานะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแป้งมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไข่ไก่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันพืช สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ชอบตรงที่ว่าไม่ใช้วัตถุกันเสียนี่แหละแต่ บริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดังนั้นก็อย่ากินเยอะนะครับโอเคครับมาชิมดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับปลาแท่งอบกรอบจ้า แกะมา ดมกลิ่นก่อน ตรงๆนะกลิ่นเหมือนข้าวเกรียบปลาทั่วไป อ่ะคราวนี้นะครับมัน เนี่ยกลิ่นเนี่ยกลิ่นถ้าเกิดหลับตาคือข้าวเกรียบปลาอ่ะนะครับ เหมือนกับว่าเนี่ย อันนี้มันแค่เปลี่ยนเป็นแบบอบแท่งอะนะถ้าเกิดดมตามกลิ่นนะครับโอเคชิ้นก็จะเป็นแท่งๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวครับคราวนี้ชิมนะครับว่ารสชาติเป็นไงกันบ้าง อืม โอเคนะ คือ เห็นอย่างเงี้ยเราจะนึกถึงเฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับเฟรนช์ฟรายนะ ความกรอบไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายความกรอบ มันเหมือนกับข้าวเกรียบปลาเลยเฮ้ย แต่แข็งกว่านิดนึงนะครับเหมือนกับว่า เขาอะเอาข้าวเกรียบปลานะมาอัดเป็นแท่งดังนั้นเนี่ย มันจะได้ความแบบ แข็งมานิดนึงแล้วก็รสชาติก็แบบเป็นรสข้าวเกรียบปลาแบบดีนะ ไม่มีกลิ่นหืนเพราะบางทีเจอข้าวเกรียบปลาแบบไม่ดีมันหืนแล้วเรากินไม่ค่อยอร่อยอันนี้ไม่มีกลิ่นหืนนะ แล้วก็เป็นข้าวเกรียบปลาแบบรสธรรมดาธรรมดานะครับคือไม่ใช่รสจัดมากอย่างแรกก็คือว่ากลิ่นคือข้าวเกรียบปลาเลย คราวนี้พอมา แต่ว่า เขาบรรจุแบบแท่งคราวนี้เรื่องรสชาติเวลากัดกิน texture ครับ ได้ความแข็ง นะครับแต่ไม่ได้แข็งแบบอะไรคือแข็งกว่าข้าวเกรียบปลาประมาณถ้าเกิดข้าวเกรียบปลามันกรอบไงประมาณร้อยนี่ประมาณร้อยห้าสิบเพราะว่ามันพอมันอัดแท่งเงี้ยความหนามจะมากขึ้นรสชาติได้ข้าวเกรียบปลาแล้วไม่มีกลิ่นหืนแต่ เป็นข้าวเกรียบปลาแบบ ทั่วไปครับคือคือไม่ได้ปรุงรสอะไรมากดังนั้นเนี่ย เออมันก็เขียนว่ารสคลาสสิกนี่ว่า ดังนั้นนะครับมันจะไม่ได้บอกแบบรสจัดมากก็สำหรับคนที่ไม่ชอบรสจัดก็คือถือว่าตอบโจทย์นะครับโอเคถือว่าทำดีทำดีนะครับกับตัวนี้นะครับผมโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ